ดีครับครับผม ก็หลังจากที่เมื่อวานลงคลิปไปนะครับ ที่ทำแบบแล้วก็ทำการหล่อ วันนี้ก็มาแกะแบบตอนแรกว่าจะแกะพรุ่งนี้นะครับกะว่าเก็บไว้สองคืน ก็ดูสภาพ ผิวข้างบนรู้สึกว่ามันจะเซ็ตตัวได้ดีก็เลยลองแกะดูนะครับ นี่ครับ แกะอันนี้แกะชั้นนอกนะครับ แกะชั้นนอกผิวสวยมากครับ ผิวสวยมาก นี่ครับผิวสวยมาก ก็อยู่ที่ แบบแล้วก็อยู่ที่ น้ำปูนเราด้วยวิธีการเราด้วยนะครับ ก็ที่ผมเน้นก็คือเรื่องของการเคาะแล้วก็เรื่องการใช้ เหล็ก ฟุตเหล็ก ช่วยกระทุ้งช่วย ให้น้ำปูนเข้ากันได้ดีนะครับก็จะได้ออกมาก็สวยนะครับเนี่ย ผิวสวยมากครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา แกลบออกนะครับแล้วก็แกะแบบตัวในดู ครับแกะเรียบร้อยละ นี่ครับสวยมากครับออกมาผิว เรียบ เนียนเรียบมากนะครับ ดูข้างใน กะว่าจะเก็บไว้2 วันแล้วก็แกะนะครับ ก็ดู ลักษณะมันเซตตัวดีก็เลยลองแกะดูก็คืนเดียวนะครับเก็บไว้คืนเดียว นี่ครับสวยครับ ก็ยกออกจาก ตัวแผ่นรองอันนี้ก็เป็นเศษปูนนะครับเศษปูนที่อยู่บนแกลบที่มันเวลาเราเทแล้วมัน หล่นเลอะล้นออกมานะครับ นี่ก็เป็นแบบเดี๋ยวก็ไปล้างแล้วก็เก็บไว้นะครับ นี่ตัวแกลบ ก็เก็บไว้ที่เดิมเราใช้ได้ไปตลอดนะครับ โอเคครับวันนี้มาแกะแบบให้ดูนะครับ ท่อล่อเลี้ยงท่อเลี้ยงผึ้งเอาไว้ล่อเอาไว้เลี้ยง หรือโก๋นผึ้งนะครับรังผึ้งก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับเมื่อวานที่ บอกขนาดไปผมแก้ให้เป็นตัว อักษรแล้วนะครับคือแก้ผิดก็คือที่พูดไปก็คือ ก็ความจริงคือสูง42นะครับ โตรูใน25รูนอก28นะครับก็แก้ไปให้ละแล้วก็ตัวแบบ เมื่อเราหล่อเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลา1คืนนะครับเนี่ยครับ1คืนที่ผมทำตัวอักษรไว้ที่ในคลิปก็คือ2คืน หรือ2วันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า คืนเดียวนะครับเนี่ยผมลองแกะดูมันก็ได้นะครับ ค่อยๆแกะ เนี่ยครับสวยครับ สวยมาก ก็ใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ เอาไว้กิน บริโภคน้ำหวานหรือไว้จำหน่าย น้ำผึ้ง แท้ๆ เพื่อสุขภาพหรือว่าจำหน่ายก็ลองทำดูครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำวิธีการ ปิดฝา แล้วก็การทาไขการตั้งล่อผึ้งให้ชมอีกทีนะครับ ครับสำหรับวันนี้เอามาให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ